สวัสดีครับ ผมเล็กคนทำคลิปนะครับ วันนี้ มาลุยสวนลำไยนะครับ บ้านเพื่อนนะครับ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ทำอะไรทานนิดนึง แกงอ่อม งัวน้อย วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ คั่วก่อน คั่วให้เนื้อวัว ได้ที่ก่อน ก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ ครับตอนนี้ เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ ก็ส่วนผสมของพริกนะครับ ก็ ผมก็จะใส่ พริกเนาะ พริกแห้ง แล้วก็มีขมิ้น มีตะไคร้
หอมแดง
หอมแดงอีกเนาะ กระเทียม หอมแดง นะครับก็ รอก่อนครับ ตอนนี้ก็รอก่อน
พริกมันเข้าเนื้อ
ก็คั่ว ผัดนะครับผัดพริกให้ ข้าวกับเนื้อก่อน
ออมไปเรื่อยๆ
ก็อ่อมเนื้อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็รอ เนื้อวัวสุกนะครับ เดี๋ยวก็จะมี
ปิดท้าย
ใบจันจ้อ นะครับทางเหนือเรียกว่าใบจันจ้อ หรือว่าใบ ยี่ลานั่นเองนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดฉีกนะครับ เดี๋ยวก็รอ เนื้อสุกแป๊บหนึ่ง แล้วค่อย ปิดท้ายนะครับ
เมนูรอแกงคั่ว
ตอนนี้มีเสียงเพลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวไปดูเมนูออเดิร์ฟก่อนนะครับ
ว่า
ออเดิร์ฟวันนี้นะครับ มียำหมูยอ
กล้องอ่ะ
ยำหมูยอครับ
มีสองอันอ่ะ ไปให้มันยืม
คะน้าน้ำมันหอย โอ้ น่าทานครับ น่าทาน ระหว่างรอแกงอ่อม มีสองเมนูแล้ว ครับ ก็ภายในบ้านสวนของเพื่อนที่ทำงานนะครับ ก็จะมีตรงนี้เลย มีบ่อปลา
ได้หมดเหรอ ขึ้นดอยยังได้ แล้วขี่ลงอ่ะ นั่งลงมาโซก โซกมันยุบลงอ่ะ ไม่มีข้าวกระเบื้องแตก
ก็ตรงนี้นะครับก็คือบรรยากาศของบ้านสวนนะครับ มีลำไยด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูลำไยดีกว่า นี่ครับก็ลำไย ก็ติดลูกดกเลยนะครับ มีหลายต้นด้วยนะ โอ้ ลูกดก ลูกดก เข้าไปข้างในดิ ครับ แต่ยังไม่สุกครับ ลูกเล็กอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นต้นฝรั่งครับ ต้นฝรั่ง โอ้ นี่ต้นกล้วย กล้วยหอมนะครับ น่าจะเป็นกล้วยหอม เดินมาทางนี้นะครับก็จะมีบ่อ อีกหนึ่งบ่อนะครับ บ่อปลา เดี๋ยวไปดู บ่อข้างบนดีกว่าครับที่ตกปลาไว้ ปลายังน่าจะ ไม่กินนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อกบนะครับ โอ้ตัวใหญ่ด้วย โอ้ย นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาไปต้มยำเลย ต้มยำกบ เอาไปทำต้มยำเลย โอ้ตัวใหญ่กบตัวใหญ่
กล้วยก็มีนะ กล้วยขายล่ะ
โอ้มาทางนี้มีมะนาวด้วยไรเม็ดหรือเปล่ามะนาวเนี่ย มะนาวไรเม็ด ตรงนี้นะครับ ลูกมะนาว โอ้ก็ลำไยก็ลูกดกนะครับ ต้นนี้ก็ลูกดกนะครับ ก็มีหลายต้นเลยนะครับ นี่อีก 3-4 เดือนนี้ได้ขายแล้วเนี่ย โอ้ลูกดกเลยดิ ใครสั่งซื้อนี่ก็มาได้เลยนะครับ สั่งซื้อได้เลย ลำไย โอ้ ตอนนี้แกงอ่อมงัวน้อย โอ้ คงได้ที่แล้วนะครับ เดือดจัดเลยครับ แกงอ่อม เดือดจัด เดือดจัด อ้าว ใกล้สุกแล้ว ตบท้ายด้วย ใบยี่หร่า ยี่หร่า กับใบมะกรูดนะครับ หอมเลยครับ มีกลิ่นหอมเลย หอมใบยี่หร่า กับใบมะกรูดนะครับ เดือดจัดเลยครับตอนนี้ อ้าว รอให้สุกก่อนนะครับ ระหว่างรอแกงสุกนะครับ
จะใส่เครื่องดื่มก่อนเนี่ย
ไม่รักคือไม่รัก
มาร้องคาราโอเกะก่อน
กันไม่ได้
เดี๋ยวก็ไปดูแกงใหม่
มันละเอียดอ่อนเกินไป เรื่องของหัวใจต้องใช้เวลา ขอโทษหากตัวฉัน ยัดเยียดให้เธอตลอดมา เลยดูขัดหูขัดตา เกะกะลูกตาเธอไปหน่อย ไม่ต้องมีปากเสียง ลูกโตพอจะเข้าใจ
เดี๋ยวไปดูแกงอ่อมดีกว่า
อึดอัดใจที่เราต้องใช้ชีวิต
ตอนนี้แกงเราได้ที่แล้วนะครับ อ้าว ใส่ถ้วย ใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟ ตอนนี้สุกได้ที่แล้ว อยู่ตรงนี้หอม หอมกลิ่นพริกแกงมากเลย สุกแล้ว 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 พร้อมเสิร์ฟ ชิม ลองชิมดูสิ ร้อนอยู่เลย แซ่บ แซ่บ สุดยอดครับ สุดยอด อร่อยเนาะ แซ่บ แซ่บครับ ไป เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะครับ ตอนนี้ขอไปทานแกงอ่อมก่อน